เนี่ยผู้นำมึงต้องแข็งแกร่งมึงต้องเด็ดขาดนี่แหละผู้นำต้องให้ผู้นำไม่ต้องไปสนใจใครจะพูดอะไรผู้นำไม่ต้องไปสวนกับมันหรอก เอาให้คนอื่นเขาสวน ผู้นำต้องไปตลอดไปข้างหน้าระบบเนี่ยกูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ แต่ที่กูดูมานะตั้งแต่ทำมาเนี่ยตั้งแต่เห็นมาเนี่ยในชีวิตกูเกิดมาเนี่ยแม่งผู้นำประเทศเนี่ย กูว่าไอ้คนเนี้ยพอได้นะเอ้นายกทำไม่ดีนะออกไปซะเลยดีกว่า มึงพูดของมึงอะไรของมึงเนี่ยมีความสุขมึงพูดออกไปอย่างนั้นผู้นำก็ทำเพราะคุณทำมาได้ถึง 70-80% แล้วนะ ก็ผมว่าถ้าวัดกันมาตั้งแต่สมัยของท่านมหาจำลองนู่นมานะ ทุกอย่างมาเนี่ย กล่าวว่ายุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุดยุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุด คนเราอะนะ มึงจะฉลาดหรือมึงจะโง่เนี่ย มึงพูดออกมาเนี่ยเขาจะรู้เลย เขารู้เลยว่ามึงโง่หรือมึงฉลาดมึงมี ความคิดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย กูนี่ไม่ใช่คนฉลาดเลยกูคนโง่ กูคนโง่นะ แต่กูเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ชอบมองอ่ะชอบมองให้มันถี่ถ้วนซะก่อนก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปอ่ะ ไม่ใช่พูดเอาด้วยความสนุกพูดเอาด้วยความมัน แล้วมึงไม่คำนึงถึงส่วนมากที่เขาต้องมาเดือดร้อนอะไรหลายอย่าง หรือมึงจะทำในสิ่งที่เล็กๆมึงคิดว่ามึงทำถูกต้องอ่ะนะ แต่ว่ามึงคิดไหมว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดไหน พอสักทีเถอะไอ้ผู้ยงผู้ใหญ่เหมือนกันไอ้ความคิดของมึงน่ะแก่ๆกันแล้วไอ้ แก่ๆกันแล้วมีความคิดอะไรที่แนะนำเด็กที่มันไปในทางที่ถูกต้องบ้าง ไม่ใช่ว่ามึงจะเอาแต่ความประโยชน์ของมึงไงแล้วก็มาทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนทุกวันนี้ จะทำให้ชาติเนี่ย ไขว้เขว แล้วก็ ไอ้ทำท่าจะไปไม่รอดแล้วมึงทำให้ส่วนใหญ่อ่ะมันลำบากมึงเห็นไหมแล้วก็มันบ่นกันอยู่นั่นแหละลำบากลำบากแล้วไอ้มึงก็มาสร้างปัญหากันทำให้แม่งลำบากขึ้นไปอีก มึงต้องเห็นใจคนทำงานกูก็ชอบคนทำงานนะกูไม่ชอบไอ้คนพูดมาก เนี่ยผู้นำมึงต้องแข็งแกร่งมึงต้องเด็ดขาดนี่แหละผู้นำต้องให้ผู้นำไม่ต้องไปสนใจใครจะพูดอะไรผู้นำไม่ต้องไปสวนกับมันหรอก เอาให้คนอื่นเขาสวน ผู้นำต้องไปตลอดไปข้างหน้ากูไม่เคยเห็นนะ ประเทศไทยอ่ะ มีอย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะกูไม่เคยเห็นกูเกิดมา71 ปีแล้ว กูไม่เคยเห็นแม่งใครจะมาด่าทออะไร ซึ่ง กู ดูข่าวนะกูไม่ได้เคยและกูก็ไม่เคยอยู่ข้างใครกูไม่ชอบข้างใครใครทำไม่ถูกกูก็พูดไปตามที่กูเห็นเนี่ย กูไม่แล้วกูพูดเนี่ยเป็นเรื่องของกูความคิดของกู ถูกหรือเปล่าหรือก็ไม่รู้ มันอาจจะดีหรือไม่ดีกับประเทศหรือจะดีไม่ดีกับตัวของใครอ่ะกูก็ไม่รู้แต่กูพูดด้วยความคิดของกูเอง นะ คนรุ่นใหม่ให้มึงแสดงเป็นความรุ่นใหม่ออกมามั่งไม่ใช่ไอ้หน้าแม่งหล่อๆดีๆ แต่ไอ้ความคิดแม่งยิ่งกว่าคนรุ่นเก่าอีก กูเนี่ยแค่ป.4 ไอ้กูไม่อยากจะไปทะเลาะกับพวกมึงเพราะกูไม่มีความรู้ที่ไปเถียงกับพวกมึงหรอก แต่กูเนี่ยพอจะเข้าใจว่าบ้านเมืองแม่งสมควรอยู่ในลักษณะอย่างไหน ในวิกฤตตอนไหน พวกเราสมควรไหมที่จะต้องมาสร้างเรื่องกันไอ้ตอนนี้คนแม่งก็ตาย แต่มึงก็มาพูดมาด่าคนทำงานอยู่นั่นแหละอ่ะกูจะพูดตรงๆว่ามึงคิดถูกเหรอมาช่วยกันสิไอ้ ช่วยกันให้มัน เอ้ยเอามาช่วยหมอกันไว้เฮ้ยช่วยหมอเอามาช่วย คนที่กำลังทำงานอยู่ดีกว่าใช่ไหม ไม่เราจะเบื่อใครอะไรกันแล้วแต่จงคิดไว้เลยว่า ไม่ว่าใครอะที่มึงเกลียดหรือที่มึงชอบน่ะมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอก สักวันแม่งต้องตาย แล้วตายเนี่ยตายแบบทุเรศก็มีไอ้บางคนแม่งทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามกรรมเองเราอย่าไปสนใจประชาชนอ่ะมึงลองให้ประชาชนช่วยกันดิ ประชาชนเขาทำกันเองกูบอกแล้วไอ้เรื่องที่คนเป็นโรคโควิดเนี่ยมึง ให้เขาอยู่บ้านไปเลยพี่น้องเขาดูเนี่ยดีกว่า ไอ้ให้หมอมาดูอยู่แค่นี้มันไม่ได้ มึงเอาหลักเกณฑ์อะไรกันมากมายเลย ให้เขาอยู่บ้านไอ้เดี๋ยวเขาก็จัดแจงกันเองแหละบ้านใครเดี๋ยวก็กั้นห้องให้ไอ้คนไหนเป็นไหมมึงก็อยู่ห่างแล้วมันก็จะรู้ได้ง่ายด้วยไอ้คนไหนเป็นไม่เป็นเนี่ยแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลยแต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นแล้วให้ อบต.หรือว่าพวก คนท้องถิ่นไอ้ที่ใหญ่โตเนี่ย ผู้ใหญ่กำนันให้มึงดูแลสอดส่องคนไหนเป็นหรืออะไรก็ขออ้าว เราก็ อยู่ที่บ้านไปเลยแต่ว่าเราต้องแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นไอ้คนนั้นไม่เป็นดูแลตัวเองแค่นั้นแหละ ไอ้จะให้คนหนึ่งคนเดียวไปอุ้มมึงทั้งคนทั้งประเทศพ่อมึงคิดได้หรือเปล่า ไอ้มึงต้องดูแลตัวเองนี่ชีวิตของมึงนะไอ้มึงไม่ดูแลตัวเองมึงก็ตายหงตายห่ากันมั่งก็ดีไง ถ้ามึงไม่รู้จักดูแลตัวเองกูก็เหมือนกันกูยังไม่รู้แล้วกูจะโดนช่วงไหนเนี่ย มึงเห็นไหมมึงทะเลาะกันทุกวันเพราะเรื่องอะไรเพราะมึงมองกันไม่เห็นไง มึงทะเลาะกันเหมือนทะเลาะกันเรื่องผีอ่ะไอ้ผีจะมาหลอกผีจะ ไอ้มาเถียงกันตรงเนี้ย มึงไม่เคยเห็นตัวกันเลยโควิดมันเห็นตัวเลยถ้ามันมาเนี่ยทุกคนก็ระวังได้ไง แต่มึงมาพูดไอ้ตรงที่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่พูดกันพูดกันเนี่ยไม่ระวังเลยทำคนนู้นคนเห็นไหมต้องมาตายกันเนี่ย ไอ้ของพวกนี้มันเรื่องปกติธรรมดามนุษย์อินเดียที่แม่งตายกัน โอ้โหแม่งข้างถนนนี่มันเท่าไหร่นั่นคือเพราะพวกมึงสร้างเรื่องกัน เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ไอ้ มึงจำไว้ มึงเห็นไหมตั้งแต่ยุคไหนมาเคยมีเรื่องปัญหาอะไรมากมายเหมือนประเทศอื่นเขาไหม ฮะ พวกมึงเนี่ยมันคิดซะมั่งเลยเอาแต่ชีวิตของพวกมึงเหรอมึงมองชีวิตข้างๆเขามั่งไอ้ กูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เรื่องพวกนี้กูขอโทษทีบางทีกูก็พูดคนเรามันมีอารมณ์พูดไอ้ มั่งเพื่อขออภัยแล้วกัน แต่ว่ามันอัดอั้นมากแล้ว ที่ว่าดูๆแล้วเนี่ย ปล่อยไปแม่งก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้ว คิดมั่งมีความคิดมั่งเอ้ย ประเทศไทยหาเขารักษากันมาดูแลบรรพบุรุษเราตายมันเท่าไหร่ เราเสียหายกันไปเท่าไหร่ มันทะเลาะกันให้ประเทศอื่นเขามาขำมาหัวเราะงั้นเหรอฮะ มึงรู้จักมั่งไอ้ กูเบื่อพวกมึงอ่ะพูดแบบพูดให้มีสาระกูไม่ว่าหรอกพูด ให้มันดูมันเข้าท่าเข้าทางกูไม่พูดไอ้ไม่ใช่ว่าไอ้ออกไป ออกไป พูดเหมือนคนปัญญาอ่อน พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง ฮะ มึงเอาไอ้คนที่เข้ามาอีกหรือไง พอสักทีเถอะกูนี่ก็แก่มาแล้วนะกูเห็นหมดแหละไอ้ไม่ต้องมาอวดดีหรอกไอ้เด็กรุ่นหลังนี่ต้นตีน กูน่ะไม่ใช่นั่นหรอกกูไม่ใช่รังเกียจมึงคิดอย่างนี้กันเหรอไอ้ประเทศมันอยู่ได้ไงอ่ะฮะ กูจะฝากความหวังไว้พวกมึงได้ไงถ้ามึงมีความคิดอย่างเงี้ย มีวิเคราะห์เนี่ยมีเหตุผล ต้องดูอะไรที่มัน มีเหตุผลน่ะ มึงจะเป็น ไอ้ตัวผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมึงต้องมีเหตุผลดิทำอะไร ผู้นำไม่ต้องไปยุ่งอะไรไม่ต้องไปสนใจหรอกที่ใครจะทำก็แล้วแต่เราทำงานของเราเอาให้ประเทศของเราไปได้ดีแล้วกันไอ้คนนั้นน่ะดีที่สุดแต่ที่กูดูมานะตั้งแต่ทำมาเนี่ยตั้งแต่เห็นมันเนี่ยที่กูเกิดมาเนี่ยแม่งผู้นำประเทศเนี่ย กูว่าไอ้คนเนี้ยพอได้นะ เรื่องการ ปกครองคนมันต้องให้เป็น ไม่ใช่เอาอะไรก็ได้มาปกครองกูดูออกหมดเลยอ่ะ กูก็ไม่มีความรู้นะกูป.4 กูโง่เนี่ยแหละ แต่กูสามารถวิเคราะห์ได้เพราะอะไรกูติดตามไง คนบางคนเราเหมือนกับมนุษย์เราทุกวันเหมือนกันนะมึงก็ดูให้ดีดิจะพูดกับใครจะเชียร์ใครจะทำอะไรมึงดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่จะเอาแต่มันอย่างเดียวไอ้บ้านเมืองนะไม่ใช่บ้านของมึงนะไอ้บ้านของคนอื่นทั้งประเทศ เขามีตั้ง70-80 ล้านคน พ่อมึงจะมา แสดงความเห็นอยู่คนเดียวเหรอ มึงต้องมองเห็นความส่วนมากเข้าไว้ นี่คือมนุษย์มึงไม่ใช่ ตัวจิงโจ้ไม่รู้เรื่อง <coughs> ไม่ใช่หรอกไม่ว่าใครอ่ะความเห็นต้องมีแตกต่างไม่มีว่ามึงจะถูกคนเดียวกูไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อ แม้แต่ประยุทธ์นายกเองจะถูกคนเดียวกูก็ไม่เชื่อกูต้องดูที่ก่อนวิเคราะห์เหตุผล ว่าเขาทำไอ้ที่ทำไปเนี่ยเขาถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องหรือว่าไม่ใช่ถูกต้องหรอกเรามอง การที่เราจะแก้ไขอะไรทุกอย่างเราต้องมองส่วนรวมกว้างๆไม่ใช่จะมองแม่งแคบๆเหมือนนายกทำไม่ดีนะออกไปซะเลยดีกว่า มึงพูดของมึงอะไรของมึงเนี่ยมีความสุขมึงพูดออกไปอย่างนั้น ผู้นำประเทศไม่ใช่ว่ามึงจะมาฟังใครไม่ได้ผู้นำประเทศเขาต้องเด็ดขาดอ่ะ แต่เด็ดขาดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเด็ดขาดที่สิ่งไม่ถูกต้องก็แย่เหมือนกันเอาที่มันถูกต้องเอาส่วนรวมส่วนใหญ่หรือความปลอดภัยของประเทศเนี่ยเข้าว่านี่คือการผู้นำที่ดีและผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องไปโต้เถียงไอ้พวกไหนที่แม่งจะพูดออกมาไม่ต้อง เราทำงานของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดแล้วก็จะ เห็นกันเอง แล้วมันก็ฟ้องเองใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางหรอกคนทำดีสักอย่างมึงอะไรมึงก็ไม่มีทางที่จะ รับรองว่าบุญคุ้มอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนทำดีแต่เพราะกูก็ไม่เคยเห็นยุคไหนแม่งได้ถึงขนาดนี้นะ ไม่รู้นะกูว่าพูดถึงยุคนี้ โอเคเลยอ่ะไม่รู้นะ คนอาจจะลำบากหน่อยนี่คือสิ่งที่เราต้องผจญกันแน่นอนบ้านเมืองมึงต้องมีวิกฤต มันต้องมีสบายมันต้องมีวันไหนมึงต้องสบายใจแล้ววันไหนมึงต้องมีเครียดเหมือนอารมณ์ของพวกมึงนั่นแหละ ที่มึงคิดอะไรกันอยู่ทุกวันอ่ะมีสบายใจเห็นไหมมึงถูกใจมึงก็สบายใจไม่ถูกใจมึงก็ด่าเขา นี่แหละนิสัยมนุษย์ เราคิดอ่ะคิดอะไรให้มันกว้างๆดูอะไรมันให้รอบขอบชิดซะเลยเราก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องคิดให้ดีซะก่อนไอ้คนไหนดีไม่ดีเนี่ยกูก็ดูรู้ คนที่อันไหนที่ว่ามีความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกูก็พอจะดูรู้กูจะโง่กูโง่แหละแต่ว่า อาจไอ้ตรงที่กูเกิดมาก่อนแล้วกูเกิดมานานด้วยกูเห็นมาเยอะ กูรู้ดีไง กูจะรู้ดีในส่วนของกูเองนะกูไม่ใช่รู้ดีทุกเรื่อง กูไอ้ทุกเรื่องกูโง่กูยอมรับว่ากูโง่ทุกเรื่องบางเรื่องกูก็โง่ แต่บางเรื่องกูก็ดูว่า โง่อะไรกูก็ดูเป็นเหมือนกันนะว่าพวกมึงก็โง่ไอ้บางอย่าง มึงไม่ได้ฉลาดอะไรเลยแต่มึงบางทีมาแสดงอะไรออกมาเนี่ยทำให้บ้านเมืองเขาวุ่นวายเนี่ยมึงมีความสุขของมึงเลย มึงสนุกมากไงที่ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนมึงเห็นไหมทุกวันเนี่ย ประเทศของเราแม่งลำบากขนาดไหนมาซ้ำมาเติมอะไรกันมาช่วยรวมกันที่ใช้สมองมั่ง ใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับ มนุษย์ปุถุชนทั่วไปมั่งไม่ใช่แม่งพูดเอาสนุกมึงพูดเอาแบบ แอง พอ อยากจะพูดพวกนี้ พอสักทีเถอะ พวกรู้มากอ่ะ กูไม่รู้มากหรอกแต่กูเห็นเอาความจริงมาพูดกูไม่ได้อยู่ข้างใครเลยพ่อมึงข้างไหนนายก มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกกูไม่เคยสนใจใครหรือว่าไอ้คนไหนอ่ะกูชอบในการทำงานของคนแต่ละคน กูชอบอ่ะ ถ้ากูจะชอบนะกูต้องชอบกูต้องพิจารณาบางคนนี่กูพิจารณาก่อนว่ามึงพูดเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วน้ำหนักมึงพูดไปโอเคไหมกูเราต้องสังเกตคนอย่างนี้ไม่ใช่แม่งเอาแต่มันๆเข้ามา บ้านเมืองนะ บ้านเมืองของคนแม่ง70-80 ล้านคนเนี่ย มึงอย่าเอาแต่มึงคนเดียว มึงทำอะไรคิดถึงมั่งคนที่เขาไม่ชอบก็มีคนชอบก็มีเหมือนอย่างกูเนี่ยคนชอบก็มีคนด่ากูก็มีเยอะเลย แต่กูจะพูดในส่วนของกูเอาเหตุผลมาพูดกันสิมีจริงไหมล่ะกูพูดนี่มีเหตุผลไหมล่ะ ถ้ากูมีเหตุผลมึงด่ากูได้เลยเนี่ย แล้วกูจะด่ามึงกลับว่าโอเคไหมแล้วกูจะให้มึงขุดคุ้ยในความโง่ๆของมึงออกมาให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่าเวลามึงพูด มึงคิดถึงส่วนรวมมั่งไม่ใช่แม่งเอาแต่ตัวมึงคนเดียวเอามาวัดมึงวัด กับในสังคมที่เขาลำบากที่เขา อึดอัดใจจริง ที่เขาจะต้องพูดอะไรเนี่ยมึงต้องฟังเขามั่ง ไม่ใช่ว่ามึงลำบาก แล้วทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายไปทั้งหมดทั้งประเทศไม่ใช่ มันเมื่อเรามีอะไรที่มันนั่นแล้วเป็นจุดหนึ่งของเราแล้วการที่เราจะพูดอะไรจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องคำนึงถึงส่วนรวมมากๆที่เขาลำบากไหมเราทำถูกไหมทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายตอนนี้บ้านเมืองของเรากำลังเครียด เข้าใจไหมเครียด ที่เราต้องต่อสู้กับอีกหลายๆอย่างทั้งแม่งโลกอะไรต่อมีอะไร แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านไป เราแน่นอนมึงเป็นมึงก็ต้องตาย มึงว่าใครกูเป็นกูก็ต้องตาย แต่เราอย่าไปคิดในส่วนชีวิตของพวกมึงสิมึงต้องคิดส่วนรวมมึงตายมึงก็ต้องตายไอ้ที่อยู่ต้องแก้ไขและต้องรีบแก้ไข นะต้องรีบแก้ไขรัฐบาลก็ไม่ใช่ว่าจะมาแก้ได้อย่างเดียวเราเอารัฐบาลก็ต้องสนใจในเรื่องนี้หน่อยสนใจในเรื่องที่บางทีประชาชนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องช่วยเขาหน่อย ไอ้คนไหนแม่งช่วยเหลือตัวเองได้ในตอนนั้น มันก็ให้เขาช่วยตัวเองบ้างและไอ้คนที่ มึงมีกำลังดีอยู่แล้วมึงก็ช่วยมั่งถ้ามึงไอ้คนไหนที่อยู่ข้างเคียงที่เขาลำบากกว่ามึงอะหรืออะไรนะช่วยเขาได้ นี่คือคนเราไปอย่างนี้ดีกว่าไหมดีกว่าที่เราต้องมาขัดกัน กูดูแล้วทุกวันเนี่ยมึงอะไรวะอวดความรู้อวดเด่นกันจังแต่มึงไม่คิดถึงประเทศชาติหรือว่าคนส่วนรวมแม่ง60 กว่าล้านคนแต่มึงเอาใจมึงคนเดียวมึงเอามาทำให้ประเทศชาติมีปั่นป่วนมึงคิดถูกหรือเปล่า กูมีเยอะเลยถ้ากูจะพูดอ่ะ แต่นี้ว่ากูไม่อยากไปพูดไปแล้วมันก็ไม่ดีหรอกพูดแล้วมันทำให้บ้านเมืองเขาวุ่นวายไม่ดีเราทำยังไงให้ช่วยประคองกันดีกว่าไหม ประคองกันไปเถอะเดี๋ยวมันยังไงผิดถูกไงเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามรูปแบบของมัน แต่นั้นว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ผู้นำก็เหมือนกันผู้นำนี้ก็ต้องไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้มาก เราก็ทำไปในยุคของเรา ถ้าเกิดวันไหนเราหมดก็ต้องยอมหมดแต่ว่าที่อยู่เนี่ยขอให้ผู้นำได้ทำดีที่สุดผมว่าตอนนี้ก็ ผู้นำก็ทำก็คุณทำมาได้ถึง 70-80% แล้วนะ ก็ผมว่าถ้าวัดกันมาตั้งแต่สมัยของท่านมหาจำลองนู่นมานะ ทุกอย่างมาเนี่ย กล่าวว่ายุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุด มึงไปดูบ้านคนอื่น เฮ้ยเขา ว่าอะไรอ่ะแย่งกันทั้งดินแดนทั้งอะไรต่อมีอะไรบ้านเราแม่งมีความสุขขนาดนี้แล้วมึงจะเอาอะไรอีกฮะ มาทะเลาะกันทำไม บ้านอื่นเขาแตกกระสันสั้นเป็นเขายิงเขาฆ่ากันอะไรขนาด ในบ้านเราแม่ง สุขขนาดนี้มึงจะเอาอะไรกันอีก มึงจะจนมึงลำบากอะไรมึงทำมาด้วยตัวของมึงเองหรือเปล่าล่ะ ฮะ ครอบครัวมึงอ่ะเอาถามจริงว่าพ่อแม่มึงโคตรเง่ามึงทำอะไรมาดีหรือเปล่าถ้าทำดีแต่พวกมึงก็ต้องดี ไม่มีสติปัญญาไม่มีความคิดอ่ะไม่รู้จักแยกแยะ มึงแยกแยะสักหน่อยมึงเป็นมนุษย์ ความคิดเขาสร้างสมองมาให้คิดตั้งหลายอย่าง วิจัยมั่งคิดอันไหนถูกอันไหนผิด หรืออันไหนที่มันสมควรหรือไม่สมควร มึงมีความคิดบ้าง คนเขาทำงานเขาก็ทำกูมองพอมองออกนะกูก็71แล้ว แก่กว่าพ่อบางคนมึงอีก ทีนี้ว่า เราอย่าไอ้กูแล้วอีกอย่างไอ้พวก แซะไอ้พวกอะไรพวกนี้ทำไมมึงคิดอะไร บางคนก็บอกโอ้ยอย่างนั้นดีอย่างนั้นดี ผู้นำ กูดูแล้วนะทั้งหมดนะ ผู้นำยุคนี้กูว่า เหมือนมีความคิดบ้าง แต่ก็อย่าลืมว่าเป็นผู้นำแล้วก็เราก็จะทำอะไรได้ทุกอย่างไม่ใช่ เราต้องดูในเหตุผลของสังคมด้วยว่าเราจะทำดีไหมไม่ดีไหมอย่าต้องคิดนี้ด้วยแล้วทำงานทุกอย่างทางผู้นำเนี่ยจะต้องอย่าไปปล่อยมาก ทุกอย่างเนี่ยเราสั่งอะไรออกไปแล้วเราต้องติดตามเหมือนกัน ไม่ใช่ปล่อยแม่งโอ้ยอะไรพวกนี้อันนี้ก็ไม่สมควร มาออกกฎหมายออกอะไรพวกเนี้ยอย่าไปทำอะไรมากอย่างนั้นไม่ถูกต้องกฎหมายไม่จำเป็น เรามาวัดไอ้ตรงที่ให้มันเป็นก่อนที่เป็นกฎหมายเนี่ยมึงต้องจัดระเบียบมันเรียบร้อยซะก่อนไม่ใช่อยู่ๆไอ้มึงทำเนี่ยกูจะปรับมึง100,000นะมึงทำนี่จะปรับมึง อันนี้คือก็ใช้กฎเหล็กแล้วมันไม่ถูกต้อง ทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยพูดกันแล้วค่อยแสดงออก นี่ที่คิดแบบผู้ใหญ่ที่ถูกต้องเราต้องเป็นกลางๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะขอทีเถอะ ไอ้ผู้มีอำนาจเมื่อก่อนเนี่ยหยุดสักมั่งสักทีเถอะ นะ มึงลดละมั่งอายุมึงก็มากแล้ว พอได้แล้ว นี่รุ่นลูกหลานแล้วไอ้กูต้องคอยดูไปนั่งเลี้ยงลูกหลานได้แล้วพ่อจะมายุ่งวุ่นวายอยู่การบ้านการเมืองนี่แหละ ทำอะไรมึง <coughs> คิดมั่งไอ้แก่ๆแล้วก็มีบางคนน่ะ แก่ก็ยังมาโอ้ จะต้องความอำนาจยิ่งใหญ่อะไรอยู่นั่นแหละ กูก็เห็นมาหมดนะไม่ว่ายุคไหนยุคไหน จะยุคไหนยุคไหนมาแล้ว มึงจะมาให้กูพูดล่ะ คำว่าเผด็จการเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเฉพาะ เผด็จการทหารนะ กูว่าน่ะใครก็ได้มันไม่ได้เกี่ยวว่าเผด็จการหรอก ใครก็ได้ที่ทำให้บ้านเมืองอยู่เป็นสุขได้อะแล้วก็มีความคิดที่ดีๆกับบ้านเมืองนะ ใครก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเผด็จการหรือว่าพวก ประชาชน ต้องมาทำหรอกไม่ใช่เพราะความคิดนี่เราต้องอ่านดูทุกอย่างเนี่ย ก็เห็นไหมล่ะ ยุคไหนยุคไหนมันมาตั้งกี่ยุคแล้วตั้งแต่สมัยก่อนมึงเคยเห็นไหมไอ้นายกที่ว่า แม่งครองมาตั้งกี่ยุคอ่ะตั้งแต่ยุคสมัครยุคอะไรมานู่นอ่ะมันกี่ยุคมา แล้วก็มีอยู่คนคนเดียวอ่ะ มึงจำได้ไหมล่ะพวกมึงอ่ะ อย่างนั้นไม่เผด็จการเหรอ กูอยากจะถามไม่เผด็จการเหรออย่างนั้นอ่ะ ถ้ามึงไม่ชอบเผด็จการอ่ะ เอา เพื่อนเอาพี่เอาน้องเอาน้องเขยเอาแม่งต่อไปเดี๋ยวพ่อแม่มึง มันก็ต้องเอามาเป็นนายกละ เนี่ยถึงบอกว่าเราต้องดูให้ดีคนมีความคิดหรือว่าคนที่มีเป็นด็อกเตอร์มีเรียนรู้อะไรเนี่ยมันต้องมีความคิดอีกอย่างหนึ่งพวกอาจารย์อะไรพวกนี้ก็เหมือนกัน กูอยากจะพูดเหมือนกัน ว่ามึงมีความคิดยังไงเหรอนี่เราพูดถึงอาจารย์เป็นบางคนนะ ที่มึงทำให้บ้านเมืองต้องมาวุ่นวายเนี่ย มึงทำเพื่ออะไรอ่ะ มึงเห็นไหมบ้านเมืองของเรามาเนี่ยตั้งกี่สิบปีกี่ร้อยปีมาแล้วเคยมีเรื่องที่ว่ามักกะสัญญีขนาดโหดๆเหมือนประเทศอื่นเขาไหม นะเหมือน มันสงครามล้างประเทศอะไรกันมันมีเพราะอะไรเพราะคนไทยเราเข้าใจกันไง คนไทยเรา รู้จักอ่ะให้อภัยกันรู้จักอะไรเนี่ย แต่มึงอย่าเอาความตรงนี้มาเป็นประโยชน์ของพวกมึงดิ เพราะคนอื่นมึงเห็นไหมเป็นกันมาตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนบางคนแม่งอยู่คนเดียวเนี่ยแต่แม่ง มันครองมันตั้งกี่ยุคอะมึงก็เห็นใช่ไหม กูเห็นอยู่เนี่ย มึงจะกูพูดยังไงอะมึงต้องเข้าใจเองอยู่แล้วอะ แม่งจะเอา ยุค โอ้เยอะแล้ว ยุคบางทีคนเดียวแม่งตั้งกี่ยุคอะยุคสมัครมายุค อะไรอะน้องเมียมันมั่งตัวมันมั่งน้องมันมั่ง เยอะแยะทั้งหมดเนี่ยมึงคิดซะมั่งอย่างนี้เหรอคนที่มันจะมาบ้านเมือง เอาทุกอย่างนะผมว่านะป๋าว่านะเอาเราไม่ได้มันเป็นศัตรูกันนะเพียงแต่ว่าเราออกความเห็นกันแล้วกัน ไม่พอใจก็ด่ามาเถอะไม่ว่า แต่นี่ป๋าก็ไม่พอใจตรงไหนป๋าก็จะพูดในส่วนที่ป๋านั้นมองเห็นแล้วก็เข้าใจแค่นั้นเองป.4 อย่างป๋านั้นมันโง่ มันโง่ไม่ฉลาดหรอกแต่ว่า ไอ้ที่มาพูดนี่คือเรามองเห็นไม่เคยฝักใฝ่ฝ่ายไหน ฝักใฝ่อย่างเดียวคือขอให้ ประเทศชาติอยู่ได้ และจุดศูนย์รวมของเราต้องมี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นเรื่องที่ใครจะว่าอะไรกูไม่รู้ แต่กูเชื่อว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยอยู่กันมาไม่รู้เป็นพันปีแล้ว